มาจะหนูแมตช์นี้เจ๊จะพาไปดูวิธีเดิน roam Minotaur ฉบับเจ๊โดยพอเกมเริ่มปุ๊บเจ๊ก็จะมาอยู่บริเวณฝั่งที่ป่าของเรากำลังฟาร์มเพื่อให้แน่ใจว่าป่าจะไม่โดน invade แล้วหลังจากนั้นเจ๊จึงค่อยไปช่วยเลนกลางเคลียร์ wave ซึ่งถ้าเป็นในแมตช์อื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเลนกลางเคลียร์ wave เสร็จแล้วแต่ป่ายังตี buff ไม่เสร็จเจ๊ก็จะวกกลับไปช่วยป่าตี buff เพราะว่ามันจะแชร์ EXP ให้เราด้วยส่วนการเปิด vision เพื่อได้ EXP กับทองนะด้วยความที่ตัวเกมเพิ่งปรับลด EXP ที่ได้รับจากการเปิด map ไปเจ๊เลยมองว่าถ้าเราเล่น tank roam หรือพวกตัวสาย sup เนี่ยให้เน้นไปช่วยเพื่อน track wave creep หรือว่าเคลียร์ buff อะไรพวกนี้มันจะให้ค่าประสบการณ์เยอะกว่าเปิด vision อีกทีนี้เราก็กลับมาที่เกมกันต่อ โดยจังหวะนี้เนี่ยหลังจากที่ fight แย่งดอกกระหล่ำจบลงเจ๊ก็มุ่งตรงไปช่วยเลนนักยิงฟาร์มก่อนใช่แล้วจ้านี่คือพุ่มที่ถ้าเราเป็น roam เราควรจะไปยืนเช็คเพราะมันจะทำให้ป่าที่ฝั่งตรงข้ามเวลาจะมา gank เขาต้องผ่านพุ่มนี้เนาะมันก็จะทำให้เขา gank ยากขึ้นจ้าหนูเจ๊ก็อยู่กับ marksman อยู่ระยะหนึ่งแต่พอเต่าเกิดเราก็ค่อย rotate มาช่วยเพื่อนร่วมทีมที่ fight เต่าและนี่เองถ้าเรามาเร็วมันก็อาจจะมีจังหวะที่ทำให้เรา set fight และทำให้เพื่อนร่วมทีมสามารถปิด kill ป่าที่ฝั่งตรงข้ามไปก่อนได้ ดังนั้นแล้วถ้าหนูเล่น roam ไม่ว่าจะเป็น roam สาย sup หรือว่า roam สายแท้งให้จำไว้ว่าทุกครั้งที่ object ใหญ่เกิดเราจะต้องไปอยู่ในบริเวณตรงนั้น เพื่อที่เราจะช่วย set fight ให้กับเพื่อนได้ ส่วนถ้าหนูเล่น roam สาย damage อย่างไรหนูก็ต้องมายืนโซนพุ่มให้กับเพื่อนอยู่ดีแต่ต่างนิดหน่อยก็ตรงที่การโซนพุ่มของหนูนั้นอาจจะเป็นการดัก kill ตัวทำ damage ของทีมฝั่งตรงข้ามรวมไปถึงป่าของทีมฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นกัน ส่วนในเกมนี้นั้นเจเล่น Minotaur โดยทีแรกก็กำลังจะท้อแล้วนะเพราะป่าทีมเราไปพลาดท่าถูกปิด kill ไปว้ายใครจะไปคาดคิดล่ะจ๊ะว่าจังหวะนั้นเจจะมี
ไป
ulti พอดีแถมพอใช้ ulti ปุ๊บยังสามารถไปลัดเอาเต่ามาได้อีกด้วยโอเคหลังจากนั้นเกมก็ดำเนินต่อจนถึงนาทีที่เต่าตัวใหม่กำลังจะเกิดโดยในจังหวะนั้นเพื่อนร่วมทีมกำลังเปิดกนิเวียอยู่เจเองเห็นบน minimap แล้วว่าแอตลาสกำลังจะมาก็เลยใช้ ulti ขัดขวางนางเอาไว้ และสุดท้ายพวกเราก็ช่วยกันลุมปิด kill นางไป และนั่นก็เป็นอะไรที่โคตรใช้ไล่เพราะมันทำให้ทีมพวกเจ๊เนี่ยได้ฉวยโอกาสนี้ในการโซนพื้นที่รอบเต่าแล้วก็ยึดพื้นที่มาเป็นของตัวเราเลยจ้าหนูซึ่งระหว่างรอให้เต่าเกิดเนี่ยเจ๊ก็เลยแอบไปดูนิดนึงว่าป่าที่ฝั่งตรงข้ามตี buff ฟ้าอยู่หรือเปล่าใครจะไปคิดล่ะจ้าว่าจังหวะนั้นป่าที่ฝั่งตรงข้ามจะไปอยู่ที่เลนล่างเจ๊เองก็เลยตามมาขัดขวาง และด้วยความที่เราเช็คบน minimap แล้วก็เลยพบว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีใครไปกวนป่าเลยป่าก็เลยสามารถเอาเต่าตัวนี้ไปครอบครองได้อย่างง่ายดายโอเค และอย่างที่หนูเห็นนะจ๊ะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเจ๊จะเน้นเดินเกมคู่กับ mage เป็นหลักเพราะนอกจากการ combo ของเจ๊กับ mage จะช่วยปิด kill ได้แล้วยังทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเองต้องหัวหมุนกับการเดินเกมของเจ๊กับ mage เนื่องจากพวกเรา rotate ไปเติมเลนบนเลนล่างบ่อยมากก็นั่นแหละจ้าพอต้นเกมเล่นง่ายกลางเกมมันก็เล่นได้แบบสบายๆกันเลยทีนี้พอทีมเจ๊ได้เต่าตัวสุดท้ายไปแล้วพวกเราก็ยังไม่อยู่เฉยนะจ๊ะตัดสินใจมา invade buff ส้มของทีมฝั่งตรงข้ามต่องานนี้ด้วยความที่ไม่ได้ call ไมค์กันในเกมเจ๊เลยเข้าใจว่าเพื่อนจะตี buff ส้มไอเราก็เลยถลาหน้าเข้าไปโซนศัตรูให้อยู่ไกลๆที่ไหนได้กลายเป็นว่าเพื่อนเขาจะดักซุ่มที่พุ่มต่างหากงานนี้แผนก็เลยแตกเลยจ้าแต่ยังดีนะที่จังหวะนี้เจ๊รู้ว่าบักอัตลาสนั้นรอเอา ulti รวบอยู่เจ๊เลยยังเก็บ ulti เอาไว้ใช้อยู่จ้าหนูแล้วสุดท้ายก็เลยใช้ ulti ทุบสวนกลับไปและแล้วหลังจากที่ fight กันนัวตรงนี้ทีมฝั่งตรงข้ามก็เลยตัดสินใจที่จะล่าถอยไปส่วนทีมพวกเจ๊เองก็ได้ buff ส้มมาครอบครองจ้าหนูทีนี้ระหว่างที่เรารอให้หลอดตัวแรกของเกมเกิดขึ้น เรามาพูดถึง draft ของทีมฝั่งตรงข้ามกันแบบคร่าวๆก่อนดีกว่าบอกตามตรงว่างานนี้เจ๊สงสารแอตลาสอยู่นะ เพราะ mage ดันหยิบโนวาเรียมา นั่นทำให้แม้ว่าแอตลาสจะรวบศัตรูมาได้สักเท่าไหร่ แต่ทีมฝั่งตรงข้ามเองก็ไม่สามารถ burst ให้ศัตรูขิดไปในพริบตาได้ แน่นอนว่าเมื่อ fight มันยืดเยื้อแบบนี้ Minotaur ก็ได้เปรียบนะสิจ้าเพราะนอกจากจะมีซีซีแล้วเรายังมี heal เรียกได้ว่า fight จะนานสักเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นกันเลยจ้ะเธอโอเค งานนี้พอหลอดตัวแรกของเกมเกิดขึ้นทีมเจ๊จึงมุ่งตรงมาตีหลอดตัวนี้ ซึ่งด้วยความที่ป้อมทีมฝั่งตรงข้ามแทบไม่เหลือหลอแล้วทีมฝั่งตรงข้ามเองจึงต้องระวังในการออกจากพื้นที่ป้อมของตัวเอง ดังนั้นแล้วทีมเจ๊จึงมีจังหวะที่ได้ตีหลอดตัวนี้แบบสบายๆ แต่ถามว่าหลังจากนั้นขึ้นบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามได้หรือยังก็อาจจะยังนะแต่ถึงอย่างนั้นทีมเจ๊ก็ยังไม่รู้สึกกังวลใจแต่อย่างใด แล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงก็คือลุงอีทีมฝั่งตรงข้ามยังเล่นกันไม่ตึงสักเท่าไหร่ แบบนอกจากนางจะออกดาบฉาทั้งที่ขิดไปถึง9นางก็ยังไม่วายนะจ๊ะนอกจากจะไม่ขายดาบฉะแล้วยังเข้า fight ทั้งที่เปิด ulti แล้วเห็นอยู่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามมากันเป็นกลุ่มมาเธออ่ะแล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะพอหลอดตัวใหม่เกิดทีมเจก็ยังได้หลอดมาครอบครองอยู่แต่หนนี้แทนที่เราจะไปขึ้นบ้านใหญ่ของทีมฝั่งตรงข้ามได้ กลายเป็นนักยิงของเราไปพลาดท่าขิดแถมที่โคตร holy shit คือแทนที่ป่ากับ mage ทีมเราจะมาขึ้นบ้านใหญ่ดันไปเสียเวลากับการปิด kill กินนิเวียอยู่และเป็นไงล่ะจ๊ะหนูได้ kill กินนิเวียก็จริงแต่นอกจากนั้นแล้วขึ้นบ้านใหญ่ของเขาก็ยังไม่ได้แถมที่บรรลัยก็คือนอกจากคูชิออนจะขิดแล้วหลังจากนั้นเทอริสล่าก็ยังขิดต่ออีกด้วยยังดีนะจ๊ะหนูที่จังหวะนี้เองเจ๊สามารถเดินออกจากวงไฟได้แบบสวยๆแล้วก็รอดตุยเย่มาได้อะดูทรงแล้วจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดดึงเกมต่อไปทีมพวกเราอาจจะกลายเป็นฝ่ายพลิกแพ้แล้วก็ได้นะเธอ ว่าแล้วอยากกระนั้นเลยจังหวะนี้เจ๊เองมีกรอกเกิดแล้วแถม wave creep ก็เข้าบ้านของทีมฝั่งตรงข้ามอีกด้วย ว่าแล้วงานนี้เจ๊จึงเดินเข้าไปกลางป้อมและเปิด ulti ทุบเพื่อดึงความสนใจของทีมฝั่งตรงข้ามซึ่งก็ได้ผลนะจ๊ะเราคือในระหว่างที่ทีมฝั่งตรงข้ามกำลังหมกมุ่นในการรุมตีเจ๊อยู่นักกินทีมเราก็ฉวยจังหวะนี้รอยแต่ป้อมมันจะหนูแล้วทำให้ทีมของเราสามารถขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้และกลายเป็นฝ่าย victory ไปด้วยประการฉะนี้เองจ้ะเธอ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะจ๊ะจะเป็นเหตุการณ์ที่หนูได้เจอก็ต่อเมื่อหนูกดโซโล่มาเท่านั้น ก็แบบว่าโซโล่มันเหมือนเล่นแบบตัวใครตัวมัน ดังนั้นแล้วถ้าหนูเล่น roam สายโซโล่ก็ให้จำไว้ว่าจงปรับตัวเองให้เข้ากับการเล่นของทีม เพราะถ้าหนูไม่ยอมปรับจะหวังให้เพื่อนร่วมทีมปรับเข้ามาหาก็อาจจะยากนะจ๊ะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะทุกคนบ๊ายบาย